มันไม่ได้เริ่มมาจากว่าอยากเป็นเชฟ มันแค่ทำอาหารเฉยๆครับ แล้วก็อยากจะทำอะไรออกมาที่มันหาทานได้ยากในปัจจุบันนี้ ก็เลยเริ่มทำอาหาร ตอนแรกเราไม่ได้กะให้ร้านนี้เป็นร้านอาหารนะครับ เราจะทำเป็นบาร์เฉยๆ หลังจากที่ได้สร้างครัวขึ้นมาแล้วมีเวลาได้ทำอาหารมากขึ้น ก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับอาหารไทยมากขึ้น พอได้ศึกษามันลึกลงไปมากๆ ก็ทำให้ยิ่งชอบอาหารไทยมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยพัฒนาอาหารพัฒนาสูตรพัฒนาร้านให้เป็นร้านอาหารมากขึ้นครับ คอนเซปต์ร้านจะเป็นร้านอาหารไทยครับที่อิงจากตำราอาหารโบราณ แล้วก็เอามาปรับให้มันเข้ากับยุคสมัย แล้วก็จะพยายามเลียนแบบโบราณให้ได้มากที่สุด โดยใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าน้อยที่สุดหรือแทบจะไม่ใช้เลยด้วยซ้ำร้านเราไม่ได้มีวัตถุดิบที่นำเข้าเลยแม้แต่อย่างเดียวครับก็คือเป็น local 100% เลยเป็นอาหารไทยที่มีทุกภาคครับไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นภาคใดภาคหนึ่ง ปลาร้าหล่นครับเพราะว่าปลาร้าหล่นเราทำในกะลาเลยก็คือเอากะทิใส่เข้าไปในกะลาแล้วก็ลงไปต้มก็จะมีความหอมของกะลามากขึ้นด้วยครับ การได้มาก็ดีใจมากครับดีใจแทนทีมทุกคนด้วยครับที่ทำงานหนักกันในปีที่แล้วครับ เราไม่เคยคาดหวังว่าเราจะได้รางวัลนี้อยู่แล้วครับพอได้รางวัลก็ตกใจเหมือนกันว่าโอเคปีนี้เป็นเราก็ดีใจครับที่ได้เป็นยังเชฟของปีนี้ เราก็พยายามควบคุมคุณภาพให้ได้มากที่สุด แล้วก็พยายามจะพัฒนาอาหารไทยให้ได้มากกว่านี้ครับ โดยการออกไปเจอวัตถุดิบใหม่ๆ แล้วก็เจอเกษตรกรใหม่ๆด้วยครับ เวลาที่ตั้งใจจะทำอะไรแล้วครับ ให้ใช้เวลากับมันมากๆ แล้วก็อย่าท้อกับมันง่าย ก็ตั้งเป้าหมายไว้แล้วก็มุ่งมั่นที่จะไปให้ถึง